สวัสดีค่ะ สวสุธรฟาร์มนะคะ มารีวิว เรือนคนงานของสวสุธรฟาร์มนะคะ เพื่อจะเลี้ยงไก่เนื้อนะคะ อันนี้ ขนาดห้าคูณหก เมตรนะคะ อันนี้รีวิวให้ดูว่าเป็นโครงสร้างเหล็กแล้วก็ เป็นอิฐบล็อกนะคะ แล้วก็เป็นโครงสร้างเหล็กทั้งหมดนะคะ อันนี้ ค่ะสำหรับคนงานอยู่นะคะ อันนี้ช่วงนี้ห้าคูณห้าแล้วก็ต่อด้วยอีกหนึ่งเมตรเนี่ยเป็นห้องครัวแล้วก็ห้องน้ำนะคะ สำหรับให้ คนงานได้อยู่พักอาศัยนะคะ ในการเลี้ยงไก่เราจะสร้างอยู่นอกรั้วนะคะ นอกรั้วเพราะเป็นข้อกำหนดของ กรมปศุสัตว์ว่าเรือนบ้านเรือนเนี่ยถึงแม้จะเป็นคนงานดูแลก็ต้องอยู่นอกรั้วนะคะ อันนี้คือรั้วแล้วก็อันโน้นเป็นโรงเรือนเลี้ยงไก่เนื้อระบบปิดนะคะ เพื่อจะให้ไก่ของเราเนี่ยปลอดเชื้อจริงๆนะคะ เราก็เลยจำเป็นต้องสร้างเรือนคนงานไว้ด้านนอกของรั้วนะคะ นี่เรือนคนงาน แล้วก็อันนี้คือรั้วนะคะ อันนี้เป็นทางเข้านะคะ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูหลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้วอีกรอบหนึ่งนะคะ ตัวของเรือนคนงานนี้นะคะ